โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่กับ การแข่
กากครับผม
งวิ่งเร็วทะลุนรกนะครับ
<laughs>
<laughs> ชื่อคุ้น
ชื่อมึงเป็นชื่อหนังเลย
ถ้ามึงจะพูดอย่างงี้มึงเร็วแรงเลยไหมเอา what the
ๆ <laughs> ครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ ผู้เข้าแข่งขัน3ท่านนะครับ แล้วก็คนเปิดวงจร redstone อีก1ท่าน นะครับ
ซึ่งเขาจะไม่มีบทบาทอะไรนะครับ นอกจากเปิดไอ้นี่
แล้วครับ
ใช่เดี๋ยวเป็นตากล้องให้อะไรกัน
ผู้เข้าแข่งขันคนแรกนะครับ
มา
ใครครับ
เปตตี้
ชื่อเบสครับเบตตี้
ครับ โอเค แล้วก็คนที่สองแล้วครับ
ชาโก้ครับ
แล้วก็คนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมแลนซ์เชนเนลนะครับ
อือหือ ทุย
ผมมีชื่อว่าอเล็กครับผมชอบกระดูกมาก
ครับผม
ครับโอเคกระดูกคนหรือกระดูกหมาครับ
อันเล็กอะไรเซอร์ โอเค
ๆนี่ไงครับนี่ไงกระดูกที่ถืออยู่
โอ้ไม่เห็นนะ
เอาละครับ ทุกคน พร้อมกันหรือยังครับโอ้ย
เดี๋ยวมีคนต่อยกู
มวยก็เจ๊ก็
มองเห็น
จากการแข่ง
โอเคงั้นรอตอนต่อไปอะ
กันอย่างนี้แข่งมวยกันดีกว่าไหม
อารมณ์เหมือนดราก้อนบอลน่ะ
รอตอนต่อไปเถอะถ้างั้นนะ
แป๊บนึงนะทำไมเอฟเฟกต์ผมหาย
โอเค ไป
โอ้คุณเริ่มก่อนเฮ้ย
การแข่งมาแล้วครับ
นรก เอาเชี่ย
เป็น
ไปแล้วครับโอ้ไปแล้วครับ
เอาลวกโอ้ย
เอาไปแล้วครับ
ใครล่วงไปแล้ววะด่าคนหนึ่ง้
โอ้ล่วงไปแล้วครับโอ ยเอาละครับคุณ
โอเคมาติดตามดูคนนี้กัน
สวัสดีครับเขามาถึง
มากระโดดหนึ่งก้าวอีกหนึ่งก้าวผ่านแล้ว
ไปแล้วครับ
แล้วกูจะไป checkpoint ยังไงวะเนี่ย
Checkpoint
ตัว
โอ้แล้วใครล่วงไป รัวๆเลยวะเนี่ย
จบลง
กูเก่งเว้ยกูเก่งอ่อน
โอเค เร็วๆครับเร็วๆครับ
มือ
เอาครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ไปแล้วครับ
กูจะตายอย่างนี้ป่าวะ
ตอนนี้เขาชื่ออะไรไม่รู้
เว็บแฟดที่โลวะ
เอาจิ๋วาย
ลาก่อย
เอาแล้วครับคุณ
ต่อไป
อเล็กครับโอ้โหตาเขียวเขาได้ลงไปเอาชิบหายใครเลยไปตะวิมลาวา
คุณพี่โอ้ยพี่เบตตี้เขากำลังตก ตาย
กูต้องมาเริ่ม
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ประเด็นคือ
จุดเริ่มต้นใหม่ตลอดเลย
ต่อไปครับ พี่อะไรไม่รู้ครับไม่รู้จักอ่ะ
ชาโก้ไปแล้วครับ ชาโก้แล้วครับชาโก้ชาโก้ชาโก้
โอ้กำลังวิ่งไปโอ้โห
นี่เขาเอาชาโก้สวิม <laughs> ชาโก้สวิมลาวาไปแล้วครับโอ้เรียบร้อย
ข้าวลาวาแล้ว ต่อไปโอ้โหอีกคนหนึ่ง
โอ้รีเวิร์สแฟตมาแล้วครับรีเวิร์สแฟต
เดอะแฟตครับเดอะแฟต วิ่ง
รีเวิร์สแฟตเอา
เป็นบืนเป็นบืน
อีกคนหนึ่ง
มาแล้วครับ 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 คุณอเล็กมาเร็วแซงทางโค้งเสาไฟฟ้านะครับ โอ้โห สุดยอดครับ
เดี๋ยวผมไปดูลูกกระสุนก่อนแป๊บนึงตัวหมด
เออแล้วแหละมึงเฝ้าแถวนั้นเถอะ
โอ้ยล่วง
โอเคนะครับ มาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ
เฮ้ย
เข้ามาครับ โอ้มาแรงมากครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอด
แบงค์นี่เข้ารัว
แล้วไอ้ที่ตกตกนั่นคืออะไรครับเนี่ย
รัวๆเลย
โอเคกระสุนเรายังมีเยอะครับ
เดี๋ยวกู game mode ศูนย์ก่อน
ยังมีเยอะครับยังมีเยอะ
โอเคครับ
โอเคครับอ่านป้ายด้วยนะครับก่อนที่จะไปอ่ะ
อือหือโอ้เข้าไปแล้วครับ
ฮะไม่อ่าน
ๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดล็อกโอ
โอ้โหเก่งครับเก่ง้เก่ง สุดยอดครับ
อ๋อ
เสื้อมาครับ
มี
สุดยอดมาครับจะที่หนึ่งแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเสียใจด้วยครับ คุณการอาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งครับ
ไว้อะไรครับใช้ให้ธนูไปครับทิ้ง
เอาละครับ Reverse Flash มาแล้วครับ คุณเบตตี้ มาแล้ว
อ่า มา
อ้าวแวบ
ไว้อะไรคน
เขาได้ลงไปแล้ว
ให้ธนู ให้ลูกธนู
แล้วประเด็นคือไม่แล้วประเด็นคือกด TNT ไปแล้วไงพื้นแหว่งไอ้เหี้ย กูจะวิ่งไง
เอ้ย มึงไปเติมไปเติม โปเตโต้นายไปเติมไป
โอเคถ้าใครตายอย่าผมไว้อะไรด้วยลูกธนูเนี่ยแหละ
แล้วคือแบบถ้ากูวิ่ง ไม่แล้วประเด็นคือถ้ากูวิ่งไปถึงแล้วกู
ครับ Reverse Flash มาแล้วครับ
อุ้ยโอ้
ต้องยืนรอเขา
อ้าวชิบหาย
โอ้
เติมใช่ไหมเนี่ย
โอ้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 
โอเค จะมีคนเติมให้ตลอดเวลาครับ ถ้าพื้นแหว่ง
ไม่ถ้าพื้นแหว่งคือถ้ากูวิ่งไปถึงแล้วอะไรเงี้ยกูต้องยืนรอดูมันเติมด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องยืนรอเขาวิ่งไปเลย โอเค มาแล้วครับ
เนี่ย
เทพมาแล้วครับคนเทพ คนเทพ คนเทพ
เวิร์ดร่วงรัว
จะมีใครตาย
ชั่วโมง
มาครับ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับคุณกัฟมาแล้วครับ
กู game mode ศูนย์ก่อน
อ้าวเฮ้ย
โอเคโดนไปรัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
อ๋อ
เกมมือ
ไม่หมายถึงว่า game mode ศูนย์ตอนที่จะโดนธนูยิงไง
อ๋อทำไมอ่ะ
เอา
ทำไมครับทุจริตเหรอครับ
จะได้โดน ไม่ได้ทุจริตก็บินไปนี่ก็กูเกิดอยู่ข้างบนนี่เลยอ่ะ
ถ้าคุณตายผมไว้อะไรด้วยลูกธนูอีกรอบ
ๆโอ้ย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 
เนี่ยครับขนาดชาโกยังเข้ามาในบ้านเลยครับแต่ผมเกิดอยู่ข้าง
เอาแล้วครับ
อ่า
บนนะครับ ผมต้องถ้าผมไม่เปิด game mode หนึ่งมาผมก็อยู่แต่บนนั้นสิครับ
อ้าวมาแล้วครับ Reverse Flash
เอาโอ้บิน
เอา
อ้าวล่วงไปแล้วนะครับ
อ๋อตอนนี้กำลังเติมลูกธนูอยู่
คุณชาโกครับค่อยๆครับมีสมาธิครับคุณชาโก
ไม่ได้วะ
โอ้โห
อ้าวมาแล้วครับ โอ้โซแซนหนึบๆนะครับหนึบๆโอเค
เฮ้ย โซแซดแม่งทำเสีย
มาแล้วครับ
feeling หมดเลย
ขึ้น
เอา <laughs> ลื่น
แป๊บนึงนะตะกี้ผมถึง checkpoint 3แล้วใช่ไหม
เฮ้ย ใครขี้โกงวะเนี่ย
ความรู้สึก
กัดกูรู้นะเว้ย
เอ๊ะทำไมยืนตรงหินแล้วติดลาวาวะ
เอ้ยล่วง
ฉันผิดอะไรเดี๋ยว
โอเคไว้อะไรแป๊บ
เอื้อ โอ้ยอะไรด้วยลูกธนูกูว่ามึงทำเปลืองลูกธนูมากเลยเนี่ย เอาละครับ รอบ
แต่นี่จะเอาลูกธนูกลับไปใส่
เอาละครับดูนะครับ
ไม่เป็นไรเสกได้เยอะๆโอ้โหมีเพียบเลยในตัวเนี่ย
เฮ้ยกูว่านะมันต้องมีตอนสองอะ แม่งผ่านธนูยาก
ไม่น่ายาก
ไม่ยากหรอก
ไปไงก็ตาย
เลยไปผ่านไม่ได้เนี่ย
ยากหรอกนี่ยังไม่โหดพอเนี่ย
โอ้โห
เอาละครับคุณเบตตี้มาแล้วครับมาแรงมาครับโอ้โห โอ้โหโอ้โห
วิ่ง
โอ้โห
มีน้ำอยู่ข้างหน้าขอลงน้ำหน่อย
อุ้ยคุณเบตตี้มาอย่างเฉียดฉิวนะครับ
เอ้ยเอ้า เฮ้ยเฮ้ย
โอ้มาแล้วครับคุณเบตตี้คุณเบตตี้มาแล้วคุณเบตตี้
โอ้ยติด
เป็นไงครับ เขากำลังค่อยๆครับค่อยๆครับโอ้โห
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยน้ำน้ำ
โอ้โหจะไปยังไงวะ จะไปยังไงวะเนี่ย
โอ้
เอาครับโอ
โอ้โหโดน้ดี
ยล่วงไปแล้วนะครับ น่าเสียดายมากอุ้ยคุณชาโกมาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ชาโกมาแล้วครับ
โอ้ติดติดติดโอ้ติด
ชาโกมาแล้วครับชาโกมาแล้วนะครับ
ยอ
เอา <laughs> โอ้ยล่วงไปแล้วนะ
ไปใช้สิทธิ์วาร์ป
เร็วๆ
ครับน่าเสียดาย
checkpoint ได้ไหมเนี่ย
ทุกคน
มาก
อยู่ไหนกันหมดวะ
ครับจากเย็นยังค่ำครับเขาก็ยังวิ่งกันต่อนะครับ
กูนี่อยากตบไอ้คนใส่ชุดเหลืองมากเลย
อ่า <laughs>
โอ้ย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 
โอ้
คนนั้นเขาได้ไปดีครับ
เออ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะผมไว้อะไรกัน
อย่ากดเธอไม่ได้เลยคนแหละ
ไว้อะไรด้วยดอกไม้
เอาละครับ
เขาที่เจ็ดครับมา
วิ่ง
มาแล้วครับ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 
ไว้อะไรไว้อะไรกับเบตตี้แล้วก็ไว้อะไรกับชาคูหรือเปล่าไม่รู้ชื่อ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เฮ้ย
ชาคูป่ะ
ใช่
โอ้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาโอ้ยล่วงไปอะไรอีกแล้วนะครับ
ทำไมจากที่กูไปไกลไปไกลๆปุ๊บทำไมกูกลายเป็นกูไปใกล้สุดวะ
เหลือไม่ไกลเป็นว่ามึงแม่งอยู่แบบ ใกล้เรื่อยๆเลยอ่ะ
เริ่มนับวันยิ่งใกล้
ยิ่งลดลง เมื่อกี้เกือบ
ติดตามคนที่คน
ที่หนึ่งแล้วครับ
ผมสีอะไรไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้
ครับ
ใช่
คุณ
ลุงแลน
อะไรครับ
เราอยู่กับพี่กัดอยู่กับพี่กัดดูพี่กัดอยู่ กำลังไป
มาแล้วครับ
ลาวาจะผ่านได้ไหม
มาแล้วครับโอ้โห
ทำได้หรือเปล่า
โอ้โหมาแล้วครับ
คุณได้ดอกไม้จากสุก
เฮ้ยเดี๋ยวดอกป๊อปปี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาคุณไม่ได้ดอกครับผมไว้อะไร
เฮ้ย
เอา
ลาก่อย
เอาไว้อะไรต่อ
เอาละครับเอาละครับโอ้ Reverse Flash มาแล้วครับ
โอ้ย
เอา
อ้าว
ไว้อะไรด้วยดอกไม้อีกรอบ
โอ้โหทำไมอย่างงี้วะได้ไงอะ
เอาครับตอนนี้กลางคืนแล้วนะครับ
แต่
อะไรวะ
กูกลับไปเอาเตียงแล้ว
ให้ดอกไม้สีแดงอ่ะไม่ต้องแปลกใจผมทำศพไว้คนนั้นอยู่ โอเค
สบายกับ game mode หนึ่ง
มาแล้วครับ Reverse Flash มาอย่างเร็วเลย
มารีเวิร์สแฟตกำลังวิ่งมาถ้าคุณตายผมไว้อะไรคุณอีก เข้าใจ
มาแล้วครับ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 โอ้โห
กูว่ามันน่าจะ reverse นะเว้ยมันน่าจะถอยหลังไปเลย
มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โห
นอนละ
เอาตกตายเอาตกตายเอาตกตายตรงนี้อย่ารีบว่าตรงนี้อย่ารีบอ้
โอ้โห โอ้โห โอ ยเป็นไงครับ
ย่ารีบ
คุณ Reverse Flash ครับเขากำลังจะ
ลาก่อย
ลูกธนูจะหมดยังเนี่ยไปดูกันแป๊บนึง
เทพแล้วครับ
จะหมดแล้วโอเคเพิ่มเติม
เพิ่มมีเพิ่มด้วย
อันนี้ไป
เพิ่มไป
ได้สโน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกู
เอาละครับ คุณต้องรีบวิ่งเลยครับตรงนี้
ลงวะ
ได้
อุ้ย
เออ
<laughs>
Reverse Flash ไปแล้วครับอุ้ยคุณกัด
ดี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 
ตาย
มาแล้วครับคุณกัดโอ้โห ครับโอ้โหเขามาถึง
โอ้ยเย็ด
checkpoint 4แล้วนะครับเป็นอะไรที่ไม่โหดนะครับ
โอ้แล้วไม่ดูมันยิงเป็นน้ำว่าวเลย
โอ้ย
อะไรวะ
อันนี้ step กระโดดครับ step กระโดดไป <laughs>
อุ้ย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 
ไปแล้วไว้อะไรครับแป๊บนึง
ไปอีกแล้วครับ
แป๊บนึงครับไว้อะไรก่อน
ก่อย
ไม่เป็นไร
กระโดดมาปกติมันก็ง่ายนะเว้ยแต่ทีนี้มันเร็วเกินไง
ไว้อะไร
โคตรยากเลย
ยากชิบหาย
ไอ้กูนอนไว้ตรงนี้
ใคร อยากจะตายอีกไหมครับ
โอ้โหถามได้มงคลมาก
ถ้าคุณตายอย่างผมเตรียมไว้อะไร
มาแล้วครับ
เฮ้ย
แน่นอน
ใครก็ว่าตั้งเตียงข้างบนนั่นแหละ
ปลายาพิษเถอะ ปลายาพิษเถอะนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
รีเวิร์สไฟกับใครไม่รู้ชาโค
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วโอ้ย
เอ้า
เอา ชาโกวิ่งลงไปแล้วนะครับโอ้โห นี่ดูคุณกัสนะครับ
ตายดิ
สเต็ปเทพสเต็ปเทพ
เอาว่าอย่าตกครับอ้าวอย่าตกนะเดี๋ยวก็
สเต็ปเทพอุ้ย
เอา
คุณรีบไปครับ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 รีบไป
อุ้ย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 มาแล้วครับ โอ้ตายในน้ำ
เอา
กูตายคาน้ำเลย
ไว้อะไรแบบไว้อะไร
ไปไกล
ไม่เคยผ่าน
ว่างเลยวะ
checkpoint หนึ่งเลย
น่าเสียดายมากนะครับเขาอุตส่าห์มาได้ถึงขนาดนี้นะครับ
เจอไกลเลย
คุณการ์ดมาอีกแล้วครับโอ้ยมาแรงมากมาแรงมาก
ไม่
มา
มาแล้ว
หมืนไม่หมืนเออ ไม่หมืนโอ้ยโอ้
โอ้มาแล้วครับโอ้ยดูสเต็ปเทพครับสเต็ปเทพสเต็ปเทพส
ยโอ้ยโอ้ยเอื้อ
อยู่สกัดอยู่สกัดอยู่สกัด
เต็ปเทพ สเต็ปไก่สเต็ปไก่
เอารีเวิร์สไฟตามมา
สเต็ปไก่สเต็ปไก่
ติดติดครับ
มืน
มาแล้วครับโอ้โหโอ้โหมาแล้วครับเทพมากเทพมาก
ลงน้ำเกือบตกเกือบตก
คุณเบตตี้ก็มาตามมาติดๆแล้วครับโอ้โหใครจะได้หนึ่งครับใครจะได้ที่หนึ่ง
โอ้โหตอนนี้กำลังสูสีกันมาก
พลังแห่งกระดูกจงช่วยข้า
กูจะแยกกระดูกมึงเองกูจะแยกกระดูกมึงเอง
ใครจะได้ที่หนึ่ง ใครจะได้ที่หนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบลง
ใครจะได้ที่หนึ่ง เอาครับ
เอารีบไปครับรีบไปครับอย่า
ดูครับดูครับ ดูคุณกัดครับดูคุณกัดโอ้โหคุณกัดโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำได้ไงโอ้โห
เฮ้ยไงหก
โอ้รอดครับ
โอ้ย
ระวัง
อุ้ย
คุณกัดครับ
นะครับระวังนะ
รอดไปกันรอดไปกันอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กระโดดไปเลยกระโดดไปเลย
เอาแล้วครับคุณกัดคุณกัดมาแล้วคุณกัดมาแล้ว
ง่าย ง่ายสุด คุณก็อาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้
เอาแล้วครับ โอ้ยคุณกัดครับโอ้ยคุณกัดที่หนึ่งครับ
โอ้ยเกือบได้ที่หนึ่งไป
โอ้
ไม่ตกไปครับ
คุณกัดตกไปแล้วคุณกัดก็ตกไปครับไม่งั้นปรับแพ้ครับตกไปเลย
คุณก็อยู่นิ่งๆก่อน
เอา
ลงไปลงไป
ไม่ตกไปแล้วเย
เย้้
ที่สองเว้ย
Reverse Flash ที่สองครับ
ต่อไปที่
เดี๋ยว
อ้าว
งั้นก็แปลว่าตูดที่โลอะสิ
ใช่แล้วแล้วครับเราก็ได้
ไม่
ไม่จำแข็งแล้ว
อย่าเรียกว่าที่โล
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ผลเรียบร้อยแล้วนะครับคุณกัดเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก
ผมเป็นที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
็ คุณเบตตี้นะครับ
ริเวอร์แฟช
แล้วก็คุณชาโก้
ซึ่งพี่ได้ที่โหลแต่ว่าได้เพชรไปนะครับ
นะครับ เราก็มีรางวัลมอบให้คุณนะครับ ส่วนคุณกันนะครับ ได้สิ่งนี้ไป อุ้ย
โอ้
โอ้
โอ้ได้ดาบเพชรได้ดาบเพชร
ดาบเพชรครับ โชว์โอเค ส่วนของคุณเบตตี้นะครับ เป็นสิ่งนี้นะครับ
ขวาน
ขวานเหล็กนะครับ
หวาน
โอ้ยขวานเย่
ส่วนคุณชาโก้ครับ
เย่
นี่ไ
เอา
ใช่
ป
เย่เย่เอาขวาน
เป็น
เป็นที่ตก
เย้
ไป
ปลานะครับ
คืนนี้ไม่เกี่ยวเบ็ดอ่ะไม่ใช่ฮะ
<laughs>
นะครับ สำหรับผู้คนอาจจะพึงพอใจกับของที่ได้นะครับ โอเค
ไม่ผมไม่พอใจเลย
วันนี้เราก็ขอจบการ ปิดการแข่งเพียงเท่านี้ What
ครับ
ปิดการแข่งเพียงเท่านี้
กดย่องรัวๆได้เลยเนี่ย
สวัสดีครับ